ส่วนที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ค่ะก็ไฟเขียวนะคะยกเลิกขสมก.ผูกขาดเดินรถเมล์ในกรุงเทพมหานครค่ะเพื่อที่จะให้เกิดการแข่งขันที่เป็นธรรมนะคะขณะเดียวกันค่ะหัวหน้าคสช.ก็ใช้คำสั่งตามมาตรา สี่สิบสี่ ค่ะแต่งตั้งพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดนั่งรักษาอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นะคะเพื่อที่จะเข้ามาพัฒนาและก็บูรณาการงานด้านประชาสัมพันธ์ค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะคะก็ชี้แจงเหตุผลการแต่งตั้งรักษาการอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ค่ะเพื่อให้เข้ามาบูรณาการงานด้านประชาสัมพันธ์ให้เป็นหนึ่งเดียวด้วยการคิดใหม่ทำใหม่เพราะพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดทราบงานทั้งของคสช.และรัฐบาลเป็นอย่างดีโดยให้ทำหน้าที่จนกว่าจะมีการแต่งตั้งอธิบดีคนใหม่ค่ะ
ระหว่างนี้ก็จะเพื่อจะบูรณาการงานด้านนี้ก่อนประชาสัมพันธ์ให้มันให้มันเป็นเนื้อเดียวให้ได้ก่อนคำว่าเนื้อเดียวก็คือให้มันรวบรวมจากทุกหน่วยงานให้ได้นะที่ผ่านมามันก็อาจจะบูรณาการได้ไม่มากนัก ผมต้องการการบูรณาการไงครับบูรณาการก็คือการคิดใหม่ทำใหม่ นะเพราะเขาก็รู้ในทั้งคสช.รู้ในส่วนของรัฐบาล เพราะฉะนั้นก็กรมประชาสัมพันธ์ก็เป็นหน้าที่ โฆษกของประชาสัมพันธ์ของรัฐอยู่แล้วนี่ นะมันจะได้เป็นแนวทางเดียวกัน
ทางด้านของพลตรีสรรเสริญก็ยืนยันนะคะว่าพร้อมทำหน้าที่ตามที่นายกรัฐมนตรีมอบหมายอย่างสุดความสามารถค่ะและจะทำให้ดีที่สุดในทุกบทบาท
ก็ต้องเอาโจทย์ของท่านนายกไป ทำให้เต็มที่ ในขณะเดียวกันที่ผ่านมาท่านอธิบดีท่านอภินันท์ท่านก็ทำเอาไว้ดีแล้วในเรื่องของการปรับปรุง เกี่ยวกับงานข่าว พี่ก็คงเข้าไป ทำต่อจากท่าน แล้วก็ทำสิ่งที่ท่านนายกเคยให้นโยบายไว้ ว่าต้องการทำให้สถานีโทรทัศน์แห่งนี้เป็นสถานีเพื่อการพัฒนาประเทศ
ส่วนผลการประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะก็ไม่เห็นชอบให้วันที่ เก้า และ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นเป็นวันหยุดราชการนะคะตามที่กระทรวงการต่างประเทศเสนอให้อำนวยความสะดวกให้ในช่วงประชุมสุดยอดกรอบความร่วมมือเอเชียครั้งที่สองค่ะและการประชุมที่เกี่ยวข้องที่กรุงเทพมหานครนั้นเพราะว่าอยู่ในช่วงปิดภาคเรียนอยู่แล้วค่ะและขบวนผู้นำคนสำคัญนะคะที่ต้องอำนวยความสะดวกมีเพียง สิบห้า ขบวนจึงไม่น่าส่งผลกระทบมากนักค่ะ นอกจากนี้แล้วคณะรัฐมนตรีก็ยังเห็นชอบมาตรการส่งเสริมคุณภาพชีวิตเกษตรกรรายย่อยที่มีรายได้น้อยนะคะหลังจากที่ได้ผลกระทบจากปัญหาภัยแล้งและราคาพืชผลทางการเกษตรตกต่ำรวมทั้งเศรษฐกิจโดยรวมก็ยังฟื้นตัวช้าค่ะโดยจะเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรนะคะที่ลงทะเบียนนะคะโครงการสวัสดิการของภาครัฐไว้แล้วกรณีที่เป็นเกษตรกรมีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปีและได้รับเงินช่วยเหลือรายละ สามพัน บาทและเกษตรกรที่มีรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีค่ะก็จะได้รับเงินช่วยเหลือรายละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทโดยมีเกษตรกรกลุ่มนะคะที่ทั้งหมดเนี่ยเป็นเป้าหมายถึง สองล้านแปดแสน คนด้วยกันที่ต้องใช้เงินงบประมาณ หกพันห้าร้อย ล้านบาทค่ะ นอกจากนี้ที่ประชุมยังเห็นชอบมติยกเลิกนะคะมติคณะรัฐมนตรีค่ะจากเดิมเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะคะที่ให้ขสมก.เป็นผู้ประกอบการเดินรถเพียงรายเดียวและให้รถร่วมเอกชนค่ะที่ต้องทำสัญญาเข้าร่วมเดินรถกับขสมก.ให้ทำให้รถร่วมนี่แหละค่ะจะต้องมาขอใบอนุญาตกับกรมขนส่งขนส่งทางบกนะคะซึ่งก็จะทำให้เกิดความชัดเจนในบทบาทค่ะและแนวทางกำกับดูแลซึ่งการเดินรถโดยสารนะคะในกรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลค่ะโดยกำหนดให้กรมขนส่งทางบกเป็นผู้กำกับดูแลเพียงผู้เดียวนะคะและให้ขสมก.นี่แหละค่ะเป็นเพียงผู้ประกอบการเดินรถรายหนึ่งเท่านั้นซึ่งจะทำให้เกิดการแข่งขันในด้านของการบริการเดินรถประจำทางในกรุงเทพมหานครเนี่ยเกิดความเป็นธรรมมากยิ่งขึ้นค่ะ ทางนี้คณะรัฐมนตรีก็ยังเห็นชอบอนุมัติโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ช่วงมาบกระเบาชุมทางจิระของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะตามที่กระทรวงการคมนาคมขออภัยค่ะตามที่กระทรวงคมนาคมเสนอวงเงิน สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบสาม ล้านบาทค่ะระยะทาง หนึ่งร้อยสามสิบสอง กิโลเมตรโดยใช้ระยะเวลานะคะดำเนินการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ